นี่ค่ะ okaneshop ใน Shopee ค่ะ ไป search หาได้เลยเนาะเนี่ยค่ะ มีให้เลือกหลากหลาย Natto นะคะ หรือชื่อหนึ่งที่เราเรียกกันว่าถั่วเน่าญี่ปุ่นค่ะ เป็นอาหารพื้นเมืองของประเทศญี่ปุ่นนะคะทำมาจากถั่วเหลืองหมักด้วยเชื้อแบคทีเรียค่ะนิยมรับประทานเป็นอาหารเช้า Natto อุดมไปด้วยโปรตีน เช่นเดียวกับมิโซะนะคะทำให้เป็นแหล่งโภชนาการที่สำคัญของญี่ปุ่นมาช้านาน และมีค่าทางโปรตีนที่สูงสามารถใช้แทนเนื้อสัตว์ได้ อันนี้ผลิตและจำหน่ายโดยสุบากิฟู้ดนะคะ ผลิตในประเทศไทยนะ อันนี้ก็คือใส่ซอสเข้าไปนะคะ แล้วก็คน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 ค่ะ คนนี่ค่ะ เส้นใยที่เกิดขึ้นนี้นะคะ จะเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีเลยค่ะ